กูจะอัพโอนี้ดีไหมเพื่อน
เ
ดีแหละ ถามเองตอบเองก็ได้
โอ้ ว้าว เฮ้ย zneb
อะไรวะ
นี่ตัวปลอมแล้วแน่
อาจจะเป็นตัวจริงมาเล่นนะ
เฮ้ยตัวจริงเขาไม่ใช่ชื่อนี้เว้ยอยู่ข้างๆกูเลยกูเดินไปถึงกูเดินอ้อมหินหาเครื่องแล้วเจอเลยอ่ะ
เกือบ ไม่ของอย่าง เกมดี
โอ้โหด่านนี้ได้มุมกล้องอะไรเนี่ย
ๆอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้มันฉายอะไรอ่ะโอปอ
โอ้โหเครื่อง
มุมกล้องมันเห็นอะไรอ่ะโอปอเมื่อกี้ เกมทำไมเกมเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยในตึก
ตุกติก
ชั้นบน
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างบน เสียง
เอาแบบบูมันเล่นอยู่เหรอ
บูเล่นอยู่
ยังรอห้องรอห้องรอห้อง
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่าไอ้เสียโอ๊กดีกว่า
เดี๋ยว
<laughs>
ไหนบอกเราไง แหมหญิงด้วยนะ
เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อทันพอดีเฮีย
หญิงด้วยนะ เบื่อวะคนหญิงอ่ะ สด ออกติมสไนป์ อ้าวไม่เอาต่อนะสเนป
เวลา
สเนปสเนปนะ
ไอ้เชี่ยมีแต่คนเปย์ไม้อะ
โอ้โหโดนรัวๆเลย
อ้าวสเนป
เอ้าเมาหลุด
จบแล้ว เฮ้ยตรงนี้โล่งนะเนี่ย
โดน
เอ๊ะ
สวย
สวยพับไม้ไปดิโอ้ไม่พับวะจะได้เตะไม้ฉีกเลย
กูหยิบกูละ อืม ขวา
เอ้าใครวะนี่
อ้าวไอ้ขวา
เฮ้ยเอามึงก่อน
สวยพับไม้ระวัง
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูได้ด่านร้านเหล้า โอ้ยรูนอยู่บ้านแถวด้วย
สรุปไม่มา <laughs> ฉีกไปเลย
เฮ้ยมีคนเข้าก่อน
ไอ้นี่พับไม้ไปก่อน ยืนมองนะ ยืนมองเท่ๆแอคให้มันหล่อๆล้มไอ้ไม่มีไม้ด้วยตรง
อ่า อาจจะมีคนล้มอีกคน
ได้ฮะมึง
นี้ล้มไปเลยล้มหน้าไม้สอูงคน
ก ต้องทำ quest ก่อนกูต้องแขวนเฮ้ยมีคนไปดึง
เฮ้ยของมึงดีขนาดนั้นเลยเหรอ สองคนเลยโอ้โหโอปอเก็บสี่ไปเลย เฮ้ยโอ้เอโอทำไมเล่นโง่อย่างเงี้ย
ไอ้โอ๊กเลยไอ้วิ่งติดเหมือนกันเลยมันวิ่งติดเหมือนกันเลย
ว่าอันเนี้ยไม่ได้วิ่งติดนะเว้ยแต่อันเนี้ยมันวิ่งโง่ๆเลยอะ
อี
โอ้โหโอ๊คทำเสียนะ
เอ้า ไอ้เหี้ยมันเก่งจังวะ
โอ๊คทำเกมมาเสียนะโอ้
เฮ้ยเหมือนกูเห็นบุญแล้วแบบ
มึงไม่อุ้มไอ้คนนั้นก่อนนะ อ๋อ
จะทำ quest จะทำ quest
ขาดออกไม้
จุดต้องแขวนไอ้ที่นี่ก่อน
ไอ้เหี้ย
ขาดออกจากไม้
จะทำ quest
มึงกูอ่ะ
ฮะ
กูตีกูไล่เฟิร์วินแล้วมันเฟิร์วินมันล่ามาตรงร้านอาหารแล้วทีนี้มันมีเดวิดคิงปั่นอยู่
บึ้มไปก่อน
กูก็เดินตีไปแล้วกูก็หันหน้าไปมองเฟิงหมิน แล้วเดวิดคิงมันก็แบบยืนเฉยๆหลังกูแล้วกูก็มาตีแม่ง
เฮ้ย
หนานี่
ไอ้เหี้ยใส่สองเครื่องเลยเหรอ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ทำไมโอ๊คเล่นอย่างเงี้ย
หวัดดีนะหวัดดีนะ
ก็กูเล่นไม่ค่อยเป็นน่ะไอ้เชี่ยมึงจะด่ากูทำไม
โอ๊คโยนเกมนะ
เฮ้ยแต่ขอให้นะสองอันเลยนะ
อ่ะ
ไม่ผมแค่บอกเองผมแค่บอกเองว่าทำไมเล่น
อ้าวอ้าวสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม อ้าวสวัสดี เจอกันอีกแล้ว
เกมไวปะเนี่ยอย่างงี้
ฮะอ๋อไอเสียงไอเหี้ยนี่กูหลอนไอ้สัส
อ๋องงเลยฝั่งหนูงงเลยนะเคสนี่งงเลยนะ ไอ้เคสนะ
อ้าวอ้าววิ่งอย่างนี้ไม่ต้องเฟกก็โดนนะ
หรือไม่ใช่เคสวะ นี่มันเฟิงหมินนี่หว่า
บอสแม่งมั่วว่ะ
ไม่กูแค่ดูว่ามึงจะจำได้หรือเปล่าไง
ไม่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 
กูทดสอบมึง
ไม่
มึงจำใส่หัวไว้
มึงทดสอบปออยู่ไอ้เหี้ย
ไม่กูทดสอบมึงอ่ะ
มึงไหน
มึงอ่ะกูไม่ได้ทดสอบว่ามึงจำได้ไหมนะทดสอบว่ามึงใส่ใจกับเกมที่มึงเล่นแค่ไหนเนี่ยขนาดมึงกำลังเล่นเกมอยู่มึงก็ยังจะมาคุยกับกูว่า
เกมกาก
เฮ้ยเฮ้ยเราคิวตรงนี้เลยเหรอ
แบบเซียน snipe ทีม sniper เหรอ
กูได้ยินนะว่ามึงวิ่งสวนกูมา
คือได้ฮัไปก่อนไม่รอแล้วนะ ยังหลังหรือเปล่า
มึงคิดว่ามึงจะได้ช่วยฟรีๆเหรอวะไม่ช่วยหรอกไม่กูไม่ตามหรอก เอาไอ้เหี้ยนี่แหละ อ้าว
ได้ฮาร์ด ไม่มีไดฮาร์ด ไดฮาร์ด
ได้หาดนะ
ใช่นะฮะ แสนสองคน
ขึ้นบ้าน ไม่มีไม้นะ
ไม่มีใครแชทรูปกูใช่ไหมของรักของกู
ของรักของข้า
ไปเลยปั่นไกลๆอ่ะ เฮ้ยใครมาปังใครมาโปงมาปั่นตรงร้านอาหาร
ฮะแน่ฮะแน่เราอะไรเรา
ไม่มีไม้เลยมันน้อยจังวะหรือมันเล่นกันโง่
ปึ๊บ ฮ่าฮ่า
ลากไป ช่วยดิโอ้ยเหี้ยโอเคปั่นเลยปั่นเลยไกลๆอะปั่นเลยกูจะได้โซน
ๆคนเหรอ
เฮ้ย
เครื่อง
เข้าตู้เหรอ
เข้าตู้หรือเปล่า ตู้ข้างหลังมีอยู่พอ
เออสวยเอ้ย
ปกติเข้าตู้มันก็น่าจะกูควรจะได้ยินเสียงเฮ้ยกูเห็นแล้ววะอยู่ข้าง
<laughs> มือไวไปหน่อยนะ โอ้ยไม่ฉีกนะมึงแอบอะไรวะมึงก็ไม่เห็นด้วยนะกูก็ไม่เห็น อ้าวไม่มีหน้าต่างงี้แตก
อ่ะเรียบร้อย
ได้ค่ะไม่มี
มันโดดได้มาด้วย
เดี๋ยวสอบ ตายเรียบร้อย
จะขอให้นะนะตรงนี้จะขอให้นะอ่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไร เครื่องเดียว
ที่หลัง
โดนตั้งหลายเฟสแล้ว
ไม่มี
ไม่ได้เฝ้ารอให้
ยับเปล่ากูบอกเลยเซอร์
อ้าวไม่บึ้มสักเครื่องไม่ได้ปั่นสักเครื่องอะไรทั้งนั้น
จุ่มเครื่องเดียว
อ้าว เมาส์หลุด
อ้าว
<laughs> เมาส์คุณภาพ
อะไรเมาส์คุณภาพนะ มันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยแหลก โดนเฉยเลยที่โดนได้ไงวะ แหลก
แล้วมันจะพูดคำนั้นออกมาได้วะ
ไม่รู้มันไปเอง
โดนเฉยเลยอ่ะอันนั้นโดนเฉยเลย ลก
สเนปโอ้ zneb จริงวะเนี่ยโอ้ zneb เกสอะเฮ้ยชื่อคลิปดักตบ zneb
<laughs> วงเล็บปลอม
เฮ้ยไม่ได้โกหกนะ ไม่ได้โกหกนะดักตบ
นะ
zneb จริงๆนะ
ถ้าเกิดมึงลงคลิปเนี่ยมันจะมีเสียงพวกกูติดมาด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ไม่
ว่าจะฟ้าจะ
แล้วเสียงเมื่อกี้กูก็เข้าคลิปไปแล้วนะอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยเกือบเสร็จนะเกือบเสร็จนะเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยพอพอ
เสียงอะไร
ตรงไหนวะ
พอเอาเฮียหาทางเข้าไม่เจอ
ตายตายตาย
เอ้าวันนี้
วิ่ง
เฮ้ย
อ้าว
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกเฮ้ย นานิ
ห่วงเครื่องเกิน
ทืบก่อนทืบก่อน ทืบก่อนทืบก่อน
อุ้มคนเดิมน่าจะหลุดนะอย่างงี้
น่าจะหลุดเลยปล่อยแม่ง
ตกเกิน
ไป
เรียบร้อย
เสาอยู่ข้างหน้า เสาทันไหม
เครื่องติดอะไรเนี่ยอยากจะไปจะขอแหนะนะแต่ไม่ทันถ้าไป
แปลห้องวีเลย
ไปเอาเครื่องเมื่อกี้เครื่องเดิมเครื่องรักเครื่องหวง เฮ้ยแตะแล้วด้วยขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยที่ให้กูได้บันทึกอีกครั้ง
เฮ้ย
อ้าวสวัสดีของเพื่อน
เดิมว่าคนนี้คนเดิม
ใช่ กัดไม้ว่ะ เห็นป่ะไม่กัดไม้มันก็รู้จุดเว้ยแต่มันต้อง
เรียบร้อย
ฟังหน่อย อ้าวเดียวไปให้กูที
<laughs>
ไอคนนั้นอ้างครับกัดไม้ฟังไม่ได้ยิน
ข้ามไปสามที
อ้าง
อ้าวไม่มีแทงหลังเหรอคนนี้
น่าจะไม่มี ไปกูขอเครื่องบนสักหน่อยแล้วกันนะ
ปั่นเรียกแขก
เฮ้ย
อ้าวบันไดก็ไม่อยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเอาลงมาแล้วเหรอ โค้ดให้แล้วอย่างนี้ ไม่พังจริงๆเหรอ
ลาก
ก่อนเจอคนเอาแม่งก่อน
พระรามเก้า
กูพังก่อนอะมันจะได้เสียเวลา
เออหลอกไฟนะ
เน็ตก็ปลอม
เอ้ยเอ้ยอ้าวไง อ้าว
<laughs> แต่นั้นว่ะ
ไม้
วิ่งลงมาด้วย
อ้าวงง ไอ้ที่เครื่องข้างบนนั่นก็อยากจะปัดกันให้ได้เนาะ
บึ้มไป
เนี่ยเราใครทืบบุญด้วย
เฮ้ยซายโดนว่ะ
อู้หลายคนนะ ไอ้ zneb แตกเลย zneb เก๋ ต้องตัดไปลงคลิปแล้วตัดตบ zneb ดังแน่
ดังเพื่อดังเนี่ยแบบทำให้ชื่อเขาเสื่อมเสียนะ
เฮ้ยเราอะพอแล้วไอ้โอ๊กไอ้สัส
เฮ้ย เขาเอาเสร็จนะเขาไม่กังวลว่าเขาจะตายหรือไม่
เฮ้ยไอ้คนที่ตายยังวะ
ไม่รู้ไม่ได้นับ กูว่าตาย อ้าว หลุดได้ไงวะ
กูเอามึงก่อนกูเอามึงก่อนเอาค่อยไล่โอ๊ก
ทำไมถึงหลุดวะ ย้ำแกขนาดนั้นเลยเหรอ
ไป หาอีกคนกันดีกว่า กูจงใจปล่อยอย่างงี้กูอาร์เพราะว่ากูไม่กล้าแขวนกูกลัวเฟสสุดท้ายกูต้องการจะเก็บสีอ้าว เอ้าไอ้เชี่ยเมาส์ไอ้สัส
อีกแล้ว
เฮ้ย อ้าวไม่มีไม้แล้วนะ The fuck The fuck จู่ๆก็วิ่งออกมา
ตรง ตรงแล้วไง กูไม่เล่นก็ได้
ไม่เล่นละอะไรอย่างงี้ ไอ้กูว่ากูได้เรียนเก่งเหมือนกันนะ
แล้วแบบ มันไม่ได้ติดเลยเลย มันวิ่งกลับมาให้ตีเฉย
อยากให้มีคนเป็นสตรีมเมอร์วะ zneb
เฮ้ยมึงตัดเสียงตอนกูพูดเมื่อกี้ออกได้ไหม
โอ้โห แรงแทงจริงเหรอ
โอเค